สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn สำหรับหัวข้อในวันนี้มีชื่อว่าข่าวดีส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีเมษนะคะ มาดูกันว่าจะมีข่าวดีมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษก่อนปีใหม่กันบ้าง ก็นับจากวันที่คุณเข้ามารับฟังจนถึงวันสิ้นปีนะคะคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรง เพราะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ สิ่งไหนดีเราก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิต สิ่งไหนที่มันไม่ดีเราก็ระมัดระวังตัวไว้ จะดีจะร้ายก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะปีใหม่แล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องดีๆ มีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษกันบ้าง เดี๋ยวมาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ โอ้ Tower เด็กถือเหรียญนะคะ หนึ่งไม้เท้า ดูเหมือนจะเป็นการจบสิ้นนะคะ Queen of Cups จบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่าง Judgment ห้าเหรียญ สองไม้เท้า สี่เหรียญนะคะ อ่า สามไม้เท้า และใบสุดท้ายนะคะ เด็กถือถ้วย พลังงานโดยภาพรวมนะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่พอสมควรนะคะ ไพ่ใบแรกอาจจะดูน่ากลัวหน่อย แต่เหมือนกับว่าชีวิตของคุณน่ะกำลังที่จะ หลุดพ้นนะจากสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันไม่ใช่ เดินออกจากบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจ แล้วไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีมากขึ้นนะคะนะได้จบจากสิ่งที่มันไม่ดีแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสิ่งที่มันดูจะมีความหวังมากยิ่งขึ้นนะ เหมือนข้างหน้าของคุณนะมันมีความหวัง มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นมากมายนะคะ มีโชค มีเกณฑ์จะมีโชคลาภจากเงินทองอีกด้วยนะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ มีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมษจะมีช่องทางในการหาเงินใหม่ๆนะ ช่วงนี้หวังเงินได้เงิน หวังทองได้ทอง ได้เงินมาก็อาจจะมีใช้ไปกับการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะคะ บางคนมีการเรโนเวทบ้านใหม่ ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยต่างๆ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้าง อ่าก็คือจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยอยู่เหมือนกันนะคะแต่ก็เป็นช่วงที่คุณจะหาเงินได้เยอะ อ่ามีช่องทางในการหาเงินหลากหลายช่องทางมากเหมือนคุณได้ทำอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะคะนี่นะคะ เป็นคนที่ทำงานหลายอย่างนะบางคนทำงานหลักแล้วก็ทำงานเสริมด้วยนะคะหรือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆของคุณในช่วงนี้จะทำให้คุณมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะได้รับโอกาสดีๆในการหาเงินมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีพร้อมมอบโอกาสนะคะเอาเป็นว่าถ้าคุณได้รับโอกาสอะไรก็ตามแต่แม้ว่าจะเป็นโอกาสเล็กๆเงินไม่เยอะแต่ถ้าเรารับเอามาทำแล้วแสดงฝีมือความสามารถได้อย่างเต็มที่ ก็จะมีโอกาสที่ยิ่งใหญ่ถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณในอนาคตก็ได้นะอย่าไปดูถูกโอกาสเล็กๆนะคะโอกาสเล็กๆในวันนี้นี่แหละที่จะทำให้คุณเติบโตไปในภายภาคหน้านะคะนะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆหากคุณคิดจะทำอะไรในช่วงเวลานี้นะก่อนปีใหม่นี้ขอให้ลงมือทำเพราะว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จดีมากๆผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูพร้อมช่วยเหลือสนับสนุนนะคะมีดวงเมตตามหานิยมไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตาหรืออาจจะเป็นหัวหน้างานของเราก็ได้นะที่คอย support เรื่องงานให้โอกาส ให้คุณได้แสดงความสามารถแสดงฝีมือต่างๆนะคะการทำงานบางทีอาจจะเติบโตได้อะมันก็มันต้องมีโอกาสนะที่จะให้เราได้แสดงความสามารถนะคะเพราะถ้าเราไม่ได้รับโอกาสนี้นะโอกาสที่จะเติบโตมันก็คงจะยากนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่นะจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเห็นด้วยกับการที่คุณทำนะคะนะมีดวงได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์ดีมากเวลาเราเดือดร้อนไม่รู้จะหันไปพึ่งพาใครมันก็มีเหมือนสิ่งดลจิตดลใจให้มีคนมาช่วยเหลืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะที่ดลจิตดลใจให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้อย่างง่ายดายบางทีเราก็ยังนึกแปลกใจเลยว่าเออ มันเราผ่านมันมาได้ยังไงนะคะมันเหมือนแบบมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาเลวร้ายนั้นไปได้อาจจะเป็นเพราะว่าการกระทำแต่ความดีของตัวคุณด้วยนะคะนะถ้าที่ผ่านมาคุณกระทำแต่ความดีคิดดีทำดีไม่คิดร้ายกับใครนะไม่พูดว่าร้ายใคร ดวงชะตาของคุณก็จะมีแต่คนช่วยเหลือนะคะนะมีความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ทุกๆคนจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่เคียงข้าง เพียงแต่ว่านะจะอยู่เคียงข้างช่วยเหลือกับคนที่คิดดีทำดีนะคะหมั่นกระทำความดี แต่ถ้าคุณทำในสิ่งที่มันไม่ดี ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนที่จะที่จะอยู่กับคุณนะคะนะดังนั้นนะเราคิดดีทำดีเอาไว้เถอะ แม้ไม่มีใครเห็นนะคะ เหมือนเราแบบทำดีปิดทองหลังพระ แต่เชื่อเถอะนะท่านมองเห็นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองเห็นท่านมองเห็น ท่านจะมอบโอกาสดีๆ คำอวยพรของคุณจะสำเร็จผลนะคะ เรื่องของการเงินช่วงนี้ก็อาจจะตึงมือหน่อยนะคะ คุณหาเงินได้เยอะแหละนะ แต่มักจะมีค่าใช้จ่ายนั่นนี่มาจุกจิกหมดเลยนะคะ แต่คุณก็ยังสามารถบริหารจัดการได้ดีนะคะ เพราะคุณก็เป็นนักวางแผนตัวยงเลยนะนี่นะคะ เป็นคนที่ชอบวางแผนอนาคต วางแผนชีวิต วางแผนครอบครัวนะ เป็นนักวางแผนที่ดีมากๆ อะไรที่มันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น อะไรที่จะทำให้คุณเติบโตในสายงาน ในการใช้ชีวิตต่างๆ คุณก็ลงมือทำนะคะ ถือว่าเป็นคนที่มองการไกล คิดถึงอนาคตของตัวเองเป็นหลักเลยนะ ก็ถือว่าดีนะคะ ดวงของคุณมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดที่ดีมากๆ ถ้าเรามีวิสัยทัศน์พร้อมเรียนรู้เนี่ยจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีดวงเติบโตในทิศทางที่ดีมากๆ นอกจากเติบโตในเรื่องของการกระทำแล้วนะ ความคิดสติปัญญา มันเหมือนแบบ ปุ๊ดปราดนะคะ ช่วงนี้คิดอะไรคิดอะไรแบบดีๆหลายอย่างเลย ถ้าคิดอะไรดีๆ มีไอเดียอะไรก็ขอให้ลงมือทำ เพราะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะ เรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะ อย่าให้ใครหยิบยืมเงิน จะลงทุนอะไรก็ตามแต่ลงทุนได้ แต่ก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆ อย่าไปหลงเชื่อใคร จะทำอะไรขอให้วางแผน ศึกษาข้อมูลให้ดีๆ เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าเราต้องนะกอดกอดเงินเอาไว้ของเราให้ดี จะจ่ายอะไรไปนี่ต้องคิดแล้วคิดอีกนะคะ รวมถึงพวกค่าใช้จ่ายต่างๆด้วย พวกสิ่งของที่มันไม่จำเป็นหรือซื้อเพราะความกิเลสอยากได้อยากมี อันนี้ก็ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะ มีของที่อยากได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ บางทีบางชิ้นมีแล้วก็อยากมีอีกนะ เป็นแบบคอลเลกชันกันเลยนะ บางคนใช้เงินตามอารมณ์ ตรงนี้ก็ระมัดระวังด้วย แต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณซื้อมาแล้ว มัน มัน มันสร้างความสุขให้กับตัวเอง เป็นการซื้อเพื่อเป็นรางวัลให้กับความสำเร็จ ทำให้คุณรู้สึกปลาบปลื้มใจ ก็ซื้อเถอะนะคะ ถ้าคุณซื้อแล้วมีความสุขรู้สึกดีกับของสิ่งนั้น มันอาจจะเป็นสิ่งของแทนใจ หรือเตือนใจคุณเมื่อเวลาผ่านไป ถ้าคุณมองเห็นสิ่งนี้แล้ว คุณก็จะนึกถึงช่วงเวลาที่เลวร้ายที่มันผ่านมาได้ และคุณสามารถที่จะมีสิ่งนี้ได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณเอง มันก็จะทำให้คุณรู้สึกปลาบปลื้มใจนะคะ แต่ยังไงซะก็นะระวังเรื่องของการเงินให้ดีด้วย วางแผนการเงินให้ดีนะคะ จะลงทุนอะไรก็ตามแต่เพิ่มความรอบคอบให้ดีด้วย ก็อย่างที่บอกไปว่ามีดวงพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากๆ ใครที่ทำธุรกิจมีเกณฑ์ได้ขยับขยายสาขา มีการเพิ่มจำนวนพนักงาน เพิ่มสินค้า ขยายบริษัทให้ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ย การทำธุรกิจ ใครที่ทำธุรกิจทำร้านค้า ก็มีโอกาสได้เติบโต รวมถึงเรื่องของรายได้ก็จะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ถือว่าการมองการไกล การลงมือทำอะไรของคุณก็ในช่วงนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ หรือมีโชคลาภจากการเดินทางด้วยนะ เดินทางไกลเดินทางใกล้ๆนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ ติดต่อทำงานสื่อสารกับต่างชาติต่างภาษา ติดต่อธุรกิจทำการค้าการขายกัน ก็จะประสบความสำเร็จนะคะนะการเดินทางต่างๆก็ราบรื่นดี เป็นช่วงที่คุณจะมีความสุขอิ่มเอมใจ มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเติมเต็มในชีวิตนะคะ เนี่ยเป็นไพ่ที่ดูจะมีความสุขมากๆ หรือถ้าพูดถึงความรัก ความรักช่วงนี้ ถ้าหมายถึงคนมีคู่ ความรักหวานชื่น เบ่งบานดีมากๆ อ่า เป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนจะได้มีความสุขร่วมกัน เติมเต็มให้กัน บางคู่อาจจะอยู่ห่างกัน อยู่ห่างกันไม่ค่อยได้เจอกัน ก็มีโอกาสได้กลับมาเจอกัน ได้คุย ได้สานสัมพันธ์รักกันนะคะ หรือเราอาจจะมีปัญหากับคนรักของเรา ก็สามารถที่จะกลับมาคุย กลับมาปรับความเข้าใจกันได้ หรือใครวางแผนจะมีลูกมีบุตรก็จะมีนะคะสำหรับคนโสดนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้นะคะนะมีเข้ามาขายขนมจีบอยู่เรื่อยๆเลย คือคุณไม่มีทางโสดอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันก็มีคนคุยเรื่อยๆนะคะ มีหลายคนด้วยนะ ไม่ไม่ใช่คนเดียวนะคะ ช่วงนี้นะ คนชาวราศีเมษค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ มีคนอยากเข้ามาคุยเข้ามาจีบนะคะ หรือถ้าเราจีบใครเนี่ยนะ เราไปสนใจใคร เราก็จะได้รับนะการตอบรับที่ดีกลับมา หรือคนที่เราเคยสนใจเขาแต่เขาไม่สนใจเรา เขาพอถึงณตอนเนี้ยเรามีเสน่ห์เราแบบมีเด็กคนสนใจแล้ว เขาคนนั้นก็อาจจะเปิดใจนะที่จะเข้ามาคุยกับเรานะเข้ามาสนใจเรามากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ มีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของความรักค่อนข้างสูงดีมากๆ ก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างดีในช่วงส่งท้ายปีของชาวราศีเมษนะคะ แต่ก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ทำอะไรก็อย่าประมาทนะ หรือถ้าใครขับรถก็ พยายามมีสตินะคะอย่าดื่มเครื่องดื่มมึนเมาแล้วไปขับรถนะมันมันมันไม่ดีนอกจากจะทำให้เราบาดเจ็บแล้วนะคะอาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยก็ได้นะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะ positive outlook นะคะนะการเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนนั่นหมายความว่า ขอให้คุณปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ปรับตัวเข้ากับสังคมที่มันหลากหลายแม้เราอาจจะไม่อยากไม่อยากจะปรับตัว รู้สึกมันลำบากใจนะแต่เราก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอดในสังคมปัจจุบันนี้ที่มันผันแปรเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะบางทีมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้อย่าเพิ่งคิดไปในแง่ลบนะคะมันอาจจะดีเกินคาดกว่าที่คุณคิดไว้ก็ได้นะถ้าเราสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เราคิดบวกเข้าไว้นะก็จะทำให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้นะคะนี่ก็เป็นข่าวดีส่งท้ายปีของชาวราศีเมษก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีจะปีใหม่แล้วนะสิ่งที่มันไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้ที่ปีนี้ปีหน้าเราไปเปิดรับสิ่งดีๆเปิดรับโอกาสดีๆจะดีกว่านะคะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีต้อนรับปีใหม่กันทุกๆคนเลยก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ